เพื่อนสุผู้สุคนคือเก่าในตอนเช้าๆกับอากาศ บรรยากาศตอนเช้าๆในสวนเกษตร ตอนเช้าๆนี่ก็อากาศตะวันบ่ทันได้ขึ้นนะครับ สบายดีสุผู้สุคนตอนเช้าๆคือเก่าทักทายสวัสดีคือเก่าเนาะครับเนาะ บรรยากาศ ในตอนเช้า ครับ ตอนเช้าไม่มีอะไรจะมาฝาก มีแต่ความสดชื่นอากาศดีๆที่มอบให้เพื่อนๆ กับวิถีแบบบ้านๆธรรมชาติ เสียงนก กรีดร้อง เป็นเสียงจากธรรมชาติ ครับก็ อากาศตอนเช้าๆก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ก็ทักทายสวัสดี เพื่อนๆตอนเช้าๆคือเก่า ในช่วง ตะวันทันได้ขึ้นหรืออากาศดีๆ ครับกับบรรยากาศ ในหัวในสวน คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง หลังจากที่นึ่งข้าวไว้แล้วก็ ออกมาเปิดประตูนะครับ ด้านหน้าพู้นครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหน้าสวนครับตรงต้นต้นจิงคูนครับ เป็นถนนใหญ่ ครับ พิกัดกะเพื่อนๆกะ ถามมาหลายอยู่ถามมาเยอะครับว่า เกษตรบ้านนาพาเพลินนี่พิกัดตั้งอยู่หม้องใดจุดใดเนาะครับเนาะครับ กะจั่งใดก็สิบอกเพื่อนๆคือเก่าแหละครับเพราะว่า จุดที่ตั้งของเกษตรบ้านนาพาเพลิน ครับก็จะเป็นถนน ครับน้ำพอง ครับมาเขื่อนอุบลรัตน์ ครับก็คือ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ครับ จังหวัดขอนแก่นครับ ตรงที่ เกษตรบ้านนาอยู่กะ พิกัดก็จะอยู่กะ บ้านบ่อครับ ตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ครับ เป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์ แต่ว่าก็บ่เคยไปเขื่อนจักเที่ย ครับเพราะว่าก็ นานๆทีก็ไปทีหนึ่งครับ บางครั้งก็ไปเที่ยวในยามเทศกาลก็ไปกับลูกกับหลานครับก็บางครั้งก็บ่ได้ไปเลย ครับแต่ว่าก็มีความสุขดีคือเก่าล่ะครับเพราะว่า ในการเราใช้ชีวิตประจำวันครับในการเราอยู่เนาะครับเนาะ เราเฮ็ดหยังขึ้น เราเฮ็ดอันใดขึ้นอยู่ในอกในใจเราก็มีความสุขกันได้ครับ การที่เราเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆเราก็มีความสุข ในการทำการเฮ็ด ครับทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็จะมีความสุขตามมาเนาะ ครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ สวัสดีเช้าวันใหม่เช้าวันใหม่ครับ ก็จะออกไทยออกลาวๆเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าเป็นคนอีสานนะครับเนาะเป็นคนพูดไทยบ่ค่อยเก่งครับ ดอกไม้สวยๆในสวนครับ บ่ได้เทื่อซ้ำนี่แหละครับ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้ไปไสเนาะ ถีบจักรยานไปแต่เด็กเนาะลูกพี่พูนครับ เราสิไปหัวไปสวนเราตอนเงาเงียกหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับวิถีของคนบ้าน ครับไปไสมาไสไกลกันกะ ทักทายครับปฏิสัมพันธ์ <laughs> เฮ็ดหยังน้อ กำลังเฮ็ดหยังน้อกำลังชมสวนบ่น้อนะนะ <laughs> เกษตรก็เลยมีตอนเงาแงก <laughs> ครับก็สวัสดีสวัสดี ครับเป็นคนดีใจ ครับก็จั่งใดก็ อรุณสวัสดิ์สวัสดีใหม่เด้อครับก็ช่วงเช้าๆครับ ลุกขึ้นมาเบิ่งอากาศดีๆก่อนจะไปทำงานทำการ ครับเพราะว่า ในเมืองในลาบ่คือในหัวในสวน เป็นคนละอย่างละแนวครับส่วนในเมืองในลานั่นก็สิส่วนหลายก็จะเป็นรถเนาะครับ วิ่งไปวิ่งมาโอ้เยอะแยะเลยครับจวดจ้าดเลยครับแต่ว่าปัจจุบันบ่แม่นเด้อครับอยู่สวนบ่แม่นรถเด้อครับแต่เป็นนก <laughs> นกบินสวนกันอยู่ปุดปาดปุดปาดอยู่ครับมีแต่นกครับก็ก็เรียกว่าคนธรรมชาติคนละอย่าง <laughs> อยู่สวนนี่มีแต่มีแต่มีแต่นก <laughs> แต่ว่าอยู่ในเมืองน่ะมีแต่รถเอ้าบาดนี้ จัดไปสิเอาจั่งใดน้อบาด <laughs> ในเมืองมีรถอ่า ในสวนมีนกอ่า ครับ ก็เสียงนกก็มื้อนี้ก็สิออกเป็นซิกเซนทางด้านก่อนๆจักหน่อยเด้อครับ เสียงนกนี่ก็กรีดร้องครับในหัวในสวนธรรมชาติแต่ว่าในเมืองนั้นเสียงรถบีบแตรพี่น้องว่าคือเกษตรบ่ครับ ในเมืองนั้นขี่รถรถหลายๆนั่นเขาเจ้าสิบีบแตรปี๊กๆแต่อยู่นี่เสียงนกนกบีบแตร <laughs> โอ้ย บ่ไปบ่ไปอีกละเกษตร <laughs> ครับก็สวัสดี <laughs> สู่สุคนคือเก่า ตอนตื่นเช้ามา ครับพี่อ่าครับก็สวัสดีครับทักทายคือเก่าล่ะครับ เนาะครับก็ วิถีแบบอีสานบ้านเฮาหรือว่าเกษตรบ้านเฮา ไปตอนเช้าลุกขึ้นมากันพ้อหน้ากันก็ ไปหยังสบายดีไหม <laughs> ครับทักทายเป็น กายไอ้เป็นวัฒนธรรมของอีสานเฮาแล้วล่ะไปแล้ว เฮาก็ ถ้าเฮาเป็นจั่งซั้นเราก็มี ความสุขคือเก่าครับในการทักทายตอนเช้าแม้แต่นกตอนเช้าๆนะก็เวลาเพิ่นบินเนาะครับเนาะเพิ่นก็บินบินสวนกันก็เพิ่นก็ทักทายกันเด้แวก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  <laughs> ตอนเช้าๆครับ เฮาเฮ็ดอิหยังก็ช่างเฮาก็ตอนเช้าๆลุกขึ้นมาพยายามทำจิตใจให้อารมณ์ดีครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับผมเชื่อมั่นว่าถ้าเฮาอารมณ์ดีอิหยังเฮาก็สิเฮ็ดสำเร็จครับ สิ่งไหนเราทำเราก็จะสำเร็จมีความสุขเพราะว่าเราเป็น ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอารมณ์ดีครับ เพราะว่าในการที่เฮาเป็นการอารมณ์ดีนี่มีประโยชน์หลายแนว ดีต่อสุขภาพร่างกายของเฮา ครับดีต่อการเฮ็ดภารกิจหน้าไอ้ตรงหน้าเฮาเนาะครับเนาะ ครับเฮาก็ พยายามจิตใจดีตอนเช้าๆครับเวลาทำงานก็จะทำสำเร็จ ครับก็สวัสดีขอบคุณนะครับคุณ คุณต้อมดีครับ ต้อมต้อมหยังต้อมเพียครับคันอ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับครับก็จั่งใดก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจครับเพิ่นก็เป็นเพื่อนที่ดีหรือว่าเป็น พี่น้องที่ดีผู้หนึ่งครับที่เพิ่น ติดตามไอ้แนะนำกันอยู่ตลอดบ่แม่นติดตามครับแนะนำเบิ่งวิถีแบบบ้านๆกันอยู่ตลอดครับก็ขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับที่มาให้เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับลุงกับตาหรือกับ น้าครับในส่วนที่เป็น อีกส่วนหนึ่งครับทางด้านในเฮ็ดกิจกรรมแบบวิถีแบบบ้านๆครับ ก็ต่อไปผมก็เชื่อมั่นว่าอีกสักจักสามปีหรือสี่ปีผมคิดว่าก็สิหายากอยู่ครับเป็นวิถีแบบบ้านๆก็ส่วนหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดแต่ เป็น ช็อตแบบ เก็บไอ้เพิ่นอาจสิมันสิบ่บ่บ่ค่อยมีเนาะครับส่วนหลายก็มีแต่รื้อฟื้นเอาของเก่าๆมา ประดับประดาหรือว่าเอามาฉายใหม่ครับแต่ว่าก็ ที่เป็นปัจจุบันนี้ก็คงสิบ่ค่อยมีกันแล้วล่ะ เกษตรว่าเนาะครับเนาะมีก็มีน้อยครับมีก็ผู้เพิ่นใจรักอนุรักษ์อีหลีครับในการเป็นเกษตร ครับช่วงเช้านี้ก็บ่ทันได้มีอิหยังหลายเด้อพี่น้องก็ ทักทายสวัสดีพี่น้องคือเก่าสุผู้สุคนคือเก่าล่ะเพราะว่าเป็นหยังติครับเพราะว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันครับ เฮามาในจุดนี้แล้วเฮาก็ ต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีครับตะวันกำลังขึ้นครับ เฮาก็มีปฏิสัมพันธ์มีเป็นพี่เป็นน้องกันครับก็ ก็ไปเฮาไปหั้นไปนี่เฮาก็ถามข่าวถามคราวครับ คนทุกคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละอันแต่ละอย่างทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปแต่จุดประสงค์ความสำเร็จก็คือกัน ครับ ก็เหมือนกับเราขี่รถล่ะครับ เฮาขี่รถ เจ้าสิไปไส ข้อยสิไปอำเภอ มาแต่ไสล่ะ มาแต่น้ำพอง ครับผู้หนึ่งอยู่เคียงก็จะสิไปก็สิไปอำเภอครับ ไปคนละอย่าง ขึ้นรถคนละคัน แต่จุด ก็จุดมุ่งหมายก็เหมือนกันครับ ก็แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะครับเนาะเกษตรก็เฮ็ดเกษตรครับผู้เพิ่นเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นก็เฮ็ดไป ครับก็ทักทายพี่น้องในช่วงเช้าๆก็จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วมาเขาย่านมาเขาใหม่เพราะว่าสิไปเบิ่งหม้อข้าวก่อนกับนึ่งข้าวในสวนผู้เดียวเด้พี่น้องโอ้ยจะเป็นลุกขึ้นมาก็จะเป็น ภารกิจแต่เช้าๆตื่นเช้าขึ้นมานึ่งข้าวในสวนชีวิตประจำวันของเกษตรบ้านนาพาเพลินก็จะได้กะซอย กดไลค์กดแชร์ครับเป็นน้ำอกน้ำใจเป็นกำลังแรงใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ให้ทุกท่านสบายดีสุขสุขคนบ่ว่าจะเป็นกับเพื่อนๆทางลาวหรือว่าทางไทยก็ดีครับต่าง ถิ่นต่างเขตเฮาก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันเป็นความสนุกสนานเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันเนาะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับสบายดีสุขสุขคนหรือบ้านเฮาเรียกสวัสดีตอนเช้าครับผม